ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดศรีสะอาดนะคะ อยู่ในอำเภอหนองพอกเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ จะมาสักการะองค์ปู่ปักขูวิโรนคราชนะคะ สามารถนะคะมาสักการะบูชาได้เลยค่ะ
คือลูกชายลูกชายคืออิฐชำนาญที่ตานปางปลวกนั่นล่ะเส้นทางการเงินมันบ่สะดวกบัดทีนี้ก็เลยเอาเขามาเอาคลิปเอาหยังอันนี้ล่ะด่าด่าด่าเป็นเล่นไปในในโซเชียลเนาะต่อมาต่อมาอิฐก็เลยอ่าเข้าไปอยู่กับสาวมีแฮงเอ่อที่ก้องห้วยไร่เพิ่นก็มีชื่อเสียงก็เลยชักจูงไปเป็นอ่าผู้เพิ่มสีสันในด้านเวทีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็ทุกปีก้องห้วยไร่เพิ่นก็ไปคารวะหรือว่าไปนมัสการไอ้หลวงปู่ไอ้ศรีคำชะโนด
ค่ะ
อ่ามาบวงสรวงทุกปีทุกปีแล้วอิฐก็เลยไปเนาะก็เลยอธิษฐานกับพ่อศรีสุโธพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยเส้นทางในการเฮ็ดงานก็เลยเลยไปฝันเนาะว่าให้ผู้ข้ามีการมีงานเฮ็ดเพื่อว่าให้ผู้ข้าชีวิตราบรื่น
ค่ะ
คิดหยังให้ได้ตามความคิดความปรารถนาทีนี้บ่พอเดือนเนาะอิฐก็มีงานทำแหน่ก็มีผู้ที่เข้ามาติดต่อไปแสดงละครแหน่แสดงหนังแหน่จั่งซี้นะ
ค่ะ
อ่าเส้นทางชีวิตมันก็ดีขึ้นมาก้าวขึ้นมาด้วยที่ว่าเราเคารพนับถือองค์ปู่เพิ่นองค์ไอ้ปู่พญานาคเรานี่เนาะ
ค่ะ
ก็เลยอยากคิดว่าอยากสร้างในใจว่าอยากสร้างเฮ็ดเป็นที่สักการะกับผู้ที่มีความเชื่อด้านพญานาค
ค่ะ
ครับ
ดีมให้พ่อเพิ่นอยากฝากอิหยังถึงนักท่องเที่ยวที่มานะครับพ่ออยากอยากฝากหยังถึงนักท่องเที่ยวที่จะมา
อ๋อ ก็ตรงนี้ก็คือข้อยอยากขอแนะนำหรือว่าฝากเนาะมีนักท่องเที่ยวลืมลืมกระเป๋าอยู่ตรงนั้นกระเป๋าเพิ่นขี่รถไปฮอดแถวเจดีย์ชัยมงคลเราเลยคิดพ้อว่าเจ้าของลืมกระเป๋ามาฮอดแล้วกระเป๋ามันบ่มีบัดนี้ก็ขอฝากเนาะครับนักผู้ที่มาแวะชมหรือว่ามาขอพรองค์ปู่ย่าเรานะครับก็ให้มีรักษาของเจ้าของเราอย่าไปวางไว้โดยที่ว่าว่าคนมันก็คันหลุดออกจากมือเราไปแล้วจักมันสิเป็นของไผเนาะให้รักษาสิ่งของเราถือเราของที่มีค่าเนาะครับถือมานำก็ให้รักษาช่วยกัน
นี่นะคะเป็นไร่สตรอเบอรี่ค่ะ เป็นจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งนะคะ ของอำเภอหนองพอกค่ะ ถ้าเราลงมาจากเจดีย์ชัยมงคลนะคะ ก็จะเจอไร่สตรอเบอรี่ตรงนี้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีสตรอเบอรี่มากมายเลยนะคะ และถ้าเราจะมานะคะชมสวนสตรอเบอรี่นะคะ แนะนำนะคะให้มาในช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็จะมีสตรอเบอรี่มากมายเลยค่ะ ถ้าเรานะคะมาเที่ยวสวนสตรอเบอรี่นะคะ ที่นี่ไม่ได้มีแค่สตรอเบอรี่เพียงอย่างเดียวค่ะ ยังมีทุ่งดอกไม้ด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะมาเก็บรูปนะคะ เพื่อชมวิวสวยๆ แล้วก็มุมดอกไม้สวยๆเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันกับเจ้าของไร่นะคะ เป็นเจ้าของไร่สตรอเบอรี่ของที่นี่ค่ะ แม่คะสำหรับอ่าไร่ของแม่นะคะ มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ
มีเป็นลูกสด มีอบแห้ง มีแยม แล้วก็มี <coughs> เป็นน้ำสตรอเบอรี่ น้ำเสาวรส น้ำลูกหม่อน แล้วก็มีเป็นไวน์ผลไม้ค่ะ
อ๋อ นี่เป็นไวน์ผลไม้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ไวน์สตรอเบอรี่
นี่เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ จากทางร้านค่ะ เป็นไวน์สตรอเบอรี่นะคะ แม่คะ มีอะไรอยากฝากถึงคนที่จะมาเที่ยวที่นี่บ้างไหมคะ
ก็แม่อยากให้ทุกคนมาเที่ยว แล้วก็ช่วยมาอุดหนุนร้านแม่ <coughs> ด้วยค่ะ <laughs>
อ๋อค่ะ สำหรับชาว museum pool นะคะ ใครที่จะมาเจดีย์ชัยมงคลนะคะ สามารถแวะมาที่ไร่สตรอเบอรี่ของแม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้บิมนะคะก็อยู่ที่พระมหาเจดีย์ชัยมงคลค่ะ อยู่ที่อำเภอหนองพอกของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ส่วนพระมหาเจดีย์ชัยมงคลของเรานะคะ จะมีความสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ผากิ่วลมนะคะ ยังอยู่กันที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ถ้าเรามาเจดีย์ชัยมงคลนะคะ เป็นจุดจุดหนึ่งนะคะที่ห้ามพลาดเลยค่ะ เป็นจุดชมวิวนะคะ ซึ่งจุดชมวิวตรงนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ แล้วสามารถมาแคมปิ้งนะคะ โดยที่ เอ่ออุทยานตรงนี้นะคะ จะมีเต็นท์คอยบริการนักท่องเที่ยวนะคะ ถ้าเราจะมาแคมปิ้งตรงนี้ แล้วก็สามารถมาได้นะคะ ไปชมบรรยากาศโดยรอบเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสถานที่นะคะ ที่ให้นักท่องเที่ยวนะคะ ได้ชมวิวค่ะ สำหรับต่อไปนะคะ เราก็จะมาสัมภาษณ์นะคะน้องท่องเที่ยวของเราค่ะ ว่าเขามีความประทับใจยังไงนะคะ ที่มาเที่ยวที่นี่นะคะ ขอโทษนะคะ
ครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยค่ะ พอดีว่าเอ่อพวกเรานะคะมาศึกษานะคะ สถานที่แห่งนี้ค่ะ แล้วก็อยากจะถามนะคะความรู้สึกของพี่นะคะ ว่า พี่มีความรู้สึกยังไงนะคะ ที่ได้มาสถานที่แห่งนี้นะคะ แล้วพี่ทำไมถึงเลือกที่จะมาเที่ยวที่นี่คะ
ครับผม เอ่อทำไมถึงเลือกที่จะมาที่นี่ใช่ไหมครับ ก็ เออคือช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวอะนะครับก็ก็เลยมามารับลมหนาวที่ผากิ่วลมแห่งนี้นะครับพอดีเห็นว่ามันกางเต็นท์ได้นะครับก็ก็เลยจะมากางเลยนะครับวันนี้
ค่ะ
พอดีก็เดี๋ยวจะขนเต็นท์ลงจากรถกระบะครับผม
อ๋อค่ะ แล้วพี่นะคะชอบอะไรมากที่สุดคะใน สถานที่แห่งนี้ค่ะ
ผมชอบจุดถ่ายรูปครับผมตรงตรงนั้นนะฮะตรงข้างล่างจะมีที่นั่งให้ถ่ายรูป
อ๋อค่ะ
ก็ถือว่าเขาจัดทำไว้ดีมากนะครับ
แล้วพี่มีอะไรอยากฝากถึงเพื่อนที่จะเพื่อนๆนะคะ ที่จะมาเที่ยวที่นี่บ้างคะ
ครับผมก็ก็ให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับเพราะที่นี่ก็ ช่วงนี้ก็อากาศกำลัง เย็นสบายครับก็มารับลมหนาวกันเยอะๆครับ
ต้องขอขอบคุณพี่นะคะที่ให้คำสัมภาษณ์วันนี้ค่ะ
เท่าที่เล่าต่อกันมาบอกว่า ได้มีสองตายายไม่มีลูกหลาน แต่มีทรัพย์สมบัติมาก ตาชื่อตาโส ยายชื่อยายดา อ่าพอพอดีระหว่างทางมาพักบริเวณเกือบจะเวลาหนึ่งเดือน เวลาชาวบ้านมาหาหน่อไม้นะคะ ก็หาเห็ดอะไรก็เลยเรียกถ้ำนี้ว่าถ้ำโซดาเนื่องจากว่าตากับยายมาพักที่นี่ทรัพย์สมบัติ ก็อยู่ที่นี่ ครั้งพระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่ก่อนที่จะปรินิพพาน ลูกศิษย์บอกว่าถ้าพระองค์ท่านปรินิพพานไปแล้วเนี่ย จะขอสร้างตัวแทน แต่พระองค์บอกว่าไม่ให้สร้างถ้านึกถึงเราก็ให้ไปกราบที่เราตรัสรู้ก็คืออยู่ประเทศอินเดีย แต่คนสมัยนั้นนึกถึงพระพุทธเจ้าก็เลยสร้างเป็นเจดีย์หินก่อนที่จะมาปีสองประมาณสามร้อยสี่ร้อยปีย้อนมาเนี้ยถึงสร้างเป็นประติมาพระปฏิมากรก็คือพระพุทธรูปที่เรากราบไหว้ แต่ก่อนพระพุทธรูปจะเป็นเจดีย์หิน อันนี้ตามประวัตินะคะ
ค่ะเราก็มาอยู่กันที่วาลิแลนด์นะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ในอำเภอหนองพอกของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ส่วนบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ จะสังเกตได้เลยนะคะว่าที่วลิแลนด์นะคะของเราจะมีที่นั่งนะคะรูปร่างแบบนี้เยอะมาก ซึ่งเราแอบไปเห็นว่ามีที่จัดทำนะคะส่งออกระดับประเทศนะคะ อยู่บริเวณข้างๆ ซึ่งเป็นของเจ้าของที่นี่นะคะ เราจะไปสอบถามและไปหาข้อมูลกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อยากทราบว่าอันนี้ที่นั่งอยู่เนี่ยเขาเรียกอะไรคะ
เออมันก็เป็นชิงช้าแหละชิงช้าหวายเนาะแต่ว่าเราเราเราใช้ชื่อว่ารังนกบาหลีนะฮะอยู่เพจเราก็จะใช้คำว่ารังนกบาหลีชิงช้ารังนกบาหลีครับตอนนี้เราก็ไปจดเป็นโอท็อปของอำเภอหนองพอกแล้วนะครับ
ค่ะ ส่งออกที่ไหนบ้างคะ
เราส่งไปทั่วประเทศแล้วครบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดแล้วนะครับ
อืม
ไปไปทุกจังหวัดของประเทศไทยแล้วก็ไปต่างประเทศก็มีมีลาวมีพม่าอินโดนีเซียมาเลเซียแล้วก็ออสเตรเลียครับที่เราส่งไปเนาะ
อันนี้ตัวนี้เนี่ยราคาราคาเหลือตัวนี้ต่ำสุดนี่เท่าไหร่คะ
อันหัวใจเอียงนี่จะมี rate เดียวเลยครับหัวใจเอียงก็คือมีไซส์เดียวราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
มีอะไรอยากฝากถึงคนที่จะมาที่นี่หรือว่าสนใจสินค้าที่นี่ไหมคะ
เออจะบอกว่าไงดีอะก็สามารถแวะมาเที่ยวชมได้ครับมันจะมีปักหมุดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับตรงนี้ก็เพราะว่ามีร้านกาแฟด้วยแล้วก็มาชมดูงานได้ครับหรือใครอยากมาดูงานมามาศึกษามามาเรียนรู้วิธีการทำเราก็สอนให้ครับ
ค่ะเรา
สอนให้
ถ้าเราจะมาที่นี่เราต้องปักหมุดว่าอะไรคะ
เอ่อไร่มะนาวชัชลิตหรือไม่ก็เราก็วาลีแลนด์ก็ได้ครับ
ค่ะ
วาลีแลนด์ร้านกาแฟหรือว่า search search หาเอ่อคำว่าร้านกาแฟในหนองพอกนะมันจะขึ้นวาลีแลนด์แต่เอาง่ายๆสุดก็หาใน Google เนาะ
ค่ะ
ก็เบอร์เบอร์โทรของผมก็ได้ครับศูนย์แปดเจ็ดสองสองหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์เก้านะครับ
อืม
ทวนอีกครั้งศูนย์แปดเจ็ดสองสองหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์เก้าก็ search หาใน Google หรือว่าใน Facebook อะไรเงี้ยเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นแผนที่ให้เลยครับ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอ่าพ่อมากนะคะที่พาเที่ยวชมนะคะสถานที่แล้วก็ให้ความรู้พวกเราขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
นะคะเราก็มาอยู่กันที่วลัยใจฟาร์มนะคะฟาร์มนี้นะคะจะเป็นฟาร์มที่มีวิถีชีวิตชุมชนเกษตรผสมผสานนะคะของชาวชุมชนผาน้ำย้อยอำเภอหนองพอกที่จังหวัดร้อยเอ็ดเหมือนเดิมค่ะเราจะมีอะไรให้รับชมบ้างนะคะไปชมกันเลยค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับเจ้าของฟาร์มนะคะก็จะมาสัมภาษณ์คุณพ่อนะคะว่าทำไมถึงได้คิดริเริ่มที่จะทำฟาร์มตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะคุณพ่อชื่ออะไรคะ
เอ่อพ่อชื่อไพโรจน์วลัยใจครับ
อ๋อ
เป็นเจ้าของวลัยใจฟาร์มสวนเกษตรผสมผสาน
อ่าในฟาร์มของพ่อนะคะมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะที่แบบว่าเป็นสินค้าที่เราจะออกโชว์ได้อะค่ะ
อ๋อ ตอนนี้อ่าของเราก็ทำข้าวอินทรีย์นะครับในนามของวิสาหกิจชุมชน
ค่ะ
อ่าผู้ปลูกข้าวปลอดภัย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวอ่าอันนั้นเป็นในนามกลุ่มนะครับก็คือของกลุ่มข้าว ในส่วนตัวก็จะขาย พืชผักผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ
อ๋อ
ในพื้นที่ตรงนี้เราก็ เน้นอะไรที่เรากินนะครับแล้วอะไรที่เรากินเราก็ปลูกอันนั้นนะครับ เบื้องต้นก็จะมีของมะนาวนะครับมะนาวมี ส่วนหนึ่งประมาณห้าสิบต้นนะครับก็มีไผ่กิมซุง แล้วก็มียางพารานะครับมีมะม่วง มีมะพร้าวน้ำหอมนะครับ
ต่อไปนะคะ สถานที่ต่อไปนะคะ เราจะไปพบกันที่ไหนอีก ฝากติดตามเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับยินดีครับ